ดีครับ อยู่กับผม Gass D guy วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี ลงแรงกันนะครับ ไป เราก็จะเป็นสายเวทนะครับ แล้วก็เราก็จะอ่าลงป่าด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะฟาร์มนะครับ farmer นะครับ ปลูกไม้ปลูกผักปลูกมะละกอปลูกก็หมดเลยอ่าแล้วเราก็จะเอาปืนยิงหัวนางปิ้วปิ้วปิ้ว มา อุ้ยฝั่งนู้นมีตั้งหลายตัวเนี่ย ฮะ เดี๋ยวรอดักป่าฝั่งนู้นมีแต่ผู้หญิงฮะ ช่างมันเถอะ อ่าฝั่งเราก็ไม่แพ้กัน แต่ช่างมันเถอะ ผมจะไปเล่นป่า มาก่อนอื่นออกของกันก่อนเลย เตรียมตัวเข้าป่า ไปตีบัฟแดง สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือการฟาร์มนะครับ ในป่านะครับ ก็แค่หวังว่าจะไม่มีใครเอา buff แดงของเราไปครับ คิดว่าแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มให้เวลสี่ก่อนแล้วเดี๋ยวผมเตรียมตัวบุกเลยไม่ก็ออกของให้แบบได้เยอะๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปช่วยเลนล่างกันก่อนนะครับ เลนล่างเยอะเกินไปแล้วนะครับ มาลุกบุกเลย อุ้ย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 ติดตันติดตันติดตัน มา มาดิ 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 มา มาดิ อุ้ยหนีก่อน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  เรากลับบ้านก่อนนะครับ เรายังไม่ห้าวเลยตอนนี้ครับ เดี๋ยวเสียคิวครับ นี่
Enemy.
เรายังไม่ห้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้
Double kill.
เราก็กลับบ้านกันก่อนนะครับ เราฆ่าเสร็จเราไม่โลภมากนะ เดี๋ยวเราจะลาภหายนะ เดี๋ยวค่อยไปตี dark ทีหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มมันก่อนเลยครับ โอเค ตอนนี้เราเวลสี่ครับ เราเตรียมตัวดักพุ่ม เตรียมตัว enjoy ครับผมเลยนะครับ อ่า ดักพุ่ม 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 เตรียมตัว enjoy เลย enjoy ครับผม อุ้ยจะตาย จะตาย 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 จะตายแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยขอเก็บคิวก่อน ไปละบาย หายทุ่ง กลับบ้านก่อนละกัน อุ้ย ขอ โอ๊ย โอ้ย นึกว่าจะได้เก็บคิวแล้ว กลับบ้านก่อนละกัน มาฟาร์มกันเลย มาดิ
Ultimate.
นี่ค่ะนะครับ เราต้องนะครับ เราเป็นความหวังของหมู่บ้านนะครับ ยังไม่ตายสักครั้งเลยอ่ะฆ่าสองแล้ว ไม่เป็นไร ยังไงเราก็เก็บคิวนะ แล้วเราก็จะ enjoy ครับผม อืมเอาล่ะ พยายามไม่ตายสักกะสักครั้งเลยละกันพยายามนะ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมฆ่า dark จะได้ อ่า มีลูกสมุนเพิ่มมา เราจะได้มีคลิปของเรน dark ครับ ไป ผมคิดว่าแวนน่าจะไหวอยู่แหละมั้งนะ อุ๊ย มีคนเดินผ่าน โอ้ค้างค้างค้างอืม
An enemy has been defeated.
อื ม มาดิ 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 มาดิฆ่า dark ก่อน เพื่อนมาช่วยหน่อยละกัน โอเคฆ่า dark เสร็จก็กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย จะตุยแล้ว อืม อร่อย เดี๋ยวเราเตรียมตัว enjoy ครับผมเร็ว
An ally has been
enjoy ครับผม
has been defeated.
enjoy enjoy ไหมล่ะ จะหนีไปไหนครับ จะหนีไปไหน เอ้าหนีเฉยแล้วนึกว่าจะได้สังหาร อุ้ยหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลแล้วอุ้ยจะตายแล้ว เอ้ยอู้อู้รอดได้ไงวะ
Your team has destroyed a
รอดได้ไงครับเนี่ยกลับบ้านก่อนละกัน ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้ใช้โปรนะครับ บอกไว้ก่อนเลย พี่กุ๋ยไม่ได้มาด้วยนะครับ ท่านพระเจ้ากุ๋ยไม่ได้มานะ
Legendary!
แต่ผมจะพยายามไม่ตายครับ ตอนนี้ผมยังไม่ตายเลยสักรอบนึงเลยครับ ตอนนี้ อู้เพื่อนฆ่าไปตั้งเจ็ดตัวเนี่ย ดีมาก เดี๋ยวต้องฆ่าบัฟฟ้าหน่อยก่อน ตัวหน่อย
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราเตรียมตัว enjoy ครับผมก่อนดีกว่า <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับไปไหนล่ะครับ
An enemy has been defeated.
ฮ่าหนีไปไหน มันนี่ โอ้ยหนีไม่ทันนะ
Shut down.
มึงฆ่าไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Ultimate.
เดี๋ยวเราเตรียมตัว enjoy น้องอลิสกันดีกว่า enjoy ครับผม โอ้ยหนีรอดอีกแล้วอ่ะ นึกว่าจะฆ่าได้อีกแล้ว enjoy ครับผมโอ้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 จะตายไม่ได้นะ จะตายไม่ได้นะ จะตายไม่ได้นะ โอเคฆ่าได้หนึ่งตัวก็พอใจแล้ว เตรียมตัวไป enjoy ครับผมกันดีกว่า เตรียมตัว เฮ้ย มีคนใกล้ตาย แบบนี้เราทำให้ตาย รออะไรล่ะ มาดิ มาดิ อู้จะตาย จะตาย จะตาย จะตายแล้ว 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 จะตายแล้วหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน
You have defeated an enemy.
คุณหนีผมไม่รอดหรอก
Has been destroyed.
แต่บ้านผมจะแตกแล้ว อุ้ยด้านล่าง แตกปะน่ะแตกชัวร์
Your tower has been destroyed.
บ้านเราเน้นเก็บคิวครับ ผมไม่ได้เน้นฆ่าไม่ได้ผมไม่ได้เน้นการป้องกันครับ ผมเน้นเก็บคิว
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวเราดักพุ่มนะครับ เราจะเตรียมตัว enjoy ครับผมนะครับ
An enemy has been defeated.
มามามา รอเลยครับ รอเลย รอเลย
On.
โอ้ยโถยเสีย skill สี่ฟรีไม่ได้ skill สามฟรีเลย ไปฟาร์มก่อนละกัน
Your team has destroyed a tower.
อื ม อืมหน่อยไหมอ่ะ เฮ้ยด้านล่าง เทวนาถกำลังจะตุย แต่เราจะฆ่าอาริสก่อนทำไมอ่ะ แจ็คพอตไหมล่ะ อ้าว โดนลัด มาดิ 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 จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน ได้คิวอีกแล้ว yes sir เกือบตาย ฆ่าสิบตายหนึ่งวาว อุ้ยแต่คนนั้นเขาฆ่าสิบสองตายหนึ่งพูดดีอยู่นะทำไมทีมเรามีแต่คนโหดๆอ่ะไม่ช่างเลย คลิปนี้ยาวแน่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยล่ะ ไปฆ่ากันดีกว่า
Dominating.
เราต้องไปหาคนฆ่าเพิ่มครับ ตอนนี้เรายังไม่อยากจบนะครับ ตอนนี้ อุ้ยเพื่อนจะจบแล้ว no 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 โอ้จบแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย easy วะ enjoy ครับผม